ปลูกหอมมือใหม่ปลูกจั่งใดจั่งสิงาม มาติดตามเรียนรู้นำกันครับ
หอม
ที่ว่านี่คือหอมแบ่งบัวเลยเด้อพี่น้องเป็นหอมแบ่งชนิดหนึ่งที่ปลูกไปเรื่อยๆบ่ลงหัวขยายพันธุ์โดยการแตกกอแตกหน่อออกไปเรื่อยๆซึ่งขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อหรือว่าเมล็ดแต่ที่นิยมที่สุดก็คือการแยกหน่อแยกกอแตกกอออกไปเรื่อยๆก็หอมบัวเลยนี่แหละครับมือใหม่ที่ปลูกไปแล้วมันบ่งามก็อย่าฟ้าวถอดใจแต่ก็ยินดีนำเด้อสำหรับมือใหม่ที่ปลูกแล้วมันงามงามก็เอาใจดีใจนำเด้อแต่ว่าถ้ามันบ่งามแล้วเฮาสิมาเบิ่งสาเหตุเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิงามอาหารสายพันธุ์กับการจัดการนี่คือหัวใจหลักของการเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชก็บ่ต่างกันดอกเด้อพี่น้องสายพันธุ์อาหารการจัดการสายพันธุ์กับพันธุ์ที่เฮานำมาปลูกกับพันธุ์หอมบัวเลยนี่ละอาหารก็คือหยังล่ะก็คือดินปุ๋ยน้ำที่เฮามาใส่ในการบำรุงพืชผักผลไม้ของเฮาการจัดการก็คือการดูแลใส่ใจมื้อนี้เฮามาเบิ่งอาหารที่เฮาจะเตรียมให้เขาซะก่อนเด้อนั่นก็คือดินดินเป็นลักษณะแบบใด
สำหรับเมื่อ ก่อนจะเว้า
ถึงเรื่องดินเฮามาเว้าถึงเรื่องการปลูกในเข่งซะก่อนเนาะจริงๆหอมชนิดนี้หรือว่าพืชผักเขาก็ปลูกได้นำแปลงดินตามธรรมดานี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าที่เฮาปลูกในเข่งเพราะว่าเฮาสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีบ่ต้องอาศัยฤดูกาลโดยเฉพาะปลูกในเข่งมันสิปลูกได้ในหน้าฝนก็ปลูกได้เพราะว่าเขาสูงจากพื้นดินเนาะปัญหาหรือว่าที่เฮาปลูกในเข่งก็คือต้องการให้เขาระบายน้ำได้ดีน้ำบ่ท่วมขังโดยเฉพาะหอมถ้าน้ำท่วมขังระบายน้ำได้บ่ดีนั่นคือปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าจะตามมานี่คือสาเหตุที่เฮาปลูกในเข่งส่วนวิธีการเตรียมดินอ่าดินเป็นลักษณะแบบใดนี่คือดินที่เฮาผ่านการปลูกไปแล้วสองรอบสามรอบเนาะพี่น้องยิ่งปลูกยิ่งงามเป็นหยังคือว่าจังสันเพราะว่าหนึ่งเฮาก็สิมีประสบการณ์ในการปลูกฮู้วิธีการจัดการการดูแลสองยิ่งปลูกยิ่งงามก็คือยิ่งปลูกก็คือเฮาใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นใส่ฟางหยังคุ้มไปแบบนี้เนาะปลูกไปไปมันก็จะเปื่อยละลายสลายไปน้ำดินเฮ็ดให้ดินของเฮายิ่งปลูกยิ่งร่วนเฮาเติมสารอาหารลงไปเรื่อยๆนี่ก็คือสาเหตุที่ยิ่งที่ว่าเป็นหยังยิ่งปลูกยิ่งงามเพราะว่าเฮามีประสบการณ์แล้วก็ดินเฮาก็ร่วนนำยิ่งงามนอกจากมีประสบการณ์แล้วเฮาก็ยังมีโตซอยเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์แบบ
ยิ่งปลูก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ โตซอยที่ว่านี่เขาอาศัยอยู่ในดินบ่ว่าสิเป็นกิ้งกือไส้เดือนพวกนี้สิมาซอยย่อยขยะอินทรีย์หมายถึงซอยย่อยวัตถุอินทรีย์บ่ว่าจะเป็นแกบเก่าเป็นฟางที่เฮาคุ้มเข่งผักมันก็สิย่อยสลายลงไปเฮ็ดให้ดินเฮาร่วนร่วนมันดีจังไดระบบรากของพืชผักของเฮาก็ชอนไชหากินได้ง่าย อากาศเข้าสู่ในระบบรากน้ำก็บ่ท่วมขัง เขาก็เลยเจริญงอกงามแล้วเราก็ใส่จุลินทรีย์จากปลวกมาหดมาบำรุงพืชผักของเรา ซอยให้วัตถุอินทรีย์ต่างๆย่อยสลายได้เร็วขึ้น แถมเราก็ได้กินผักปลอดสารเคมีบ่มีสารพิษตกค้าง
นำเด้อ
สรุปแล้วปลูกผักให้งามมันบ่แม่นเรื่องยากดอกเด้อพี่น้องปลูกหยังก็ตามสร้างใส่ปุ๋ยดูแลการจัดการใส่หยังก็บ่งามส่ำใส่ใจดอกเด้อถ้าขาดการใส่ใจแล้วแม่นปุ๋ยสิกาหยังก็บ่งามดอกเด้อพี่น้องกดติดตามไว้แล้วมาเรียนรู้นำกันเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานแนวทางการพึ่งพาตนเองแล้วมาเรียนรู้ไปนำกันครับ